ร้านป้าป้าบ้าบ้าเนี่ยของเขาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะตูน ราคาเนี่ยก็เป็นกันเอง เจ้าของเนี่ยเขานำเข้าสินค้ามาจากอเมริกาเลยนะ เอเคยคุยกับเขาแล้วเขาให้ความรู้ให้รายละเอียดดีมากๆ แถมของเขาเนี่ยนะสต็อกแน่นเอียดโอ้โหของเพียบมากๆ พร้อมส่งก็มี pre-order ก็ได้ สั่งปุ๊บส่งปั๊บแสน sub ปุ๊บสั่งปั๊บ สนใจสั่งซื้อรายละเอียดอยู่ด้านล่างนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่ description ด้านล่างนะครับ สแกน คิว อาร์ code แอดไลน์เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel นะคะ วันนี้ค่ะเราทั้งสองคนแอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะสำหรับคนที่เล่นบาสนะคะ ถ้ามีลูกชายเนี่ยค่ะตุนมั่นใจเลยค่ะส่วนมากแล้วเนี่ยก็อยากให้ลูกชายเนี่ยเล่นบาสนะคะ และแน่นอนค่ะสำหรับนักบาส เอ็น บี เอ เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ค่ะเราเลยจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักพ่อลูกค่ะ ถึงแม้แต่คุณพ่อนะคะ เลิกเล่นบาสไปแล้วค่ะ แต่คุณลูกนะคะยังโลดแล่นอยู่ใน เอ็น บี เอ ในปัจจุบันค่ะ เรามาเริ่มมาที่คนแรกเลยนะคะโค้ชของ แอล เอ Clippers คนปัจจุบันค่ะ Doc Rivers ค่ะ กับลูกชายของเขาค่ะ Austin Rivers ค่ะ
สำหรับ Doc Rivers เนี่ยนะในอดีตเนี่ยเขาเป็นตัวหลักของ Atlanta Hawks เลยครับในตอนแรกที่เขาเข้ามาสู่ใน เอ็น บี เอ เนี่ยเขาเล่นคู่กับ Dominique Wilkins ตอนนั้นนี่ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของ Atlanta Hawks เลยนะครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยแฟนบาสชาวไทยเนี่ยจะไปคุ้นหน้าคุ้นตาเขาในสมัยที่เขาอยู่กับ New York Knicks เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ย Knicks ต่อสู้กับ Chicago Bulls ทีมดังของยุคนี่แหละครับต่อสู้กับ
อือฮึ
Michael Jordan เราจะเห็นว่า Doc Rivers เนี่ยเป็นคนคอยเล่นเกมรับ ถือว่าเป็นคนที่มีความใจสู้แล้วก็ไม่กลัวใครในสนามเลยครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยนะครับเลิกเล่นใน
อือฮึ
เอ็น บี เอ เขาก็หันเหชีวิตครับมาเป็นโค้ชและนั่นก็ทำให้เขาเป็นที่ยอมรับแล้วก็ประสบความสำเร็จมากกว่าในสมัยที่เขาเป็นผู้เล่นอีกนะครับ
อือฮึ
ความเข้าใจตัวผู้เล่น การเข้าถึงผู้เล่นว่ารู้สึกยังไง
ค่ะ
กระตุ้นผู้เล่นยังไง นี่แหละครับคือจุดแข็งของโค้ช Doc Rivers ครับเขาสามารถพา Boston Celtics เนี่ยเป็นแชมป์ เอ็น บี เอ มาแล้ว
อือฮึ
ในปัจจุบันเนี่ยก็กำลังมีลุ้นกับ แอล เอ Clippers ยาวๆเลยครับ ทีนี้หันไปมองลูกชายของเขาบ้างครับ นั่นคือ Austin Rivers ครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาคือตัวสำรองของ Houston Rockets เป็นตัวหลักคนหนึ่งก็ว่าได้เนี่ยนะครับ ในตอนที่เขาเข้ามาสู่ เอ็น บี เอ ใหม่ๆเนี่ยครับ ด้วยผลงานที่ค่อนข้างดีมากๆครับในสมัยที่เขาอยู่มหาวิทยาลัยกับดุ๊กเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องถือว่าผลงานของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆ แต่พอเข้ามาสู่ เอ็น บี เอ ปุ๊บเนี่ยนะครับไอการเล่นของเขาเนี่ยมันไม่โดดเด่นเหมือนสมัยที่เขาอยู่มหาวิทยาลัยครับ มันก็เลยต่ำกว่าความคาดหวังของสื่อของแฟนๆครับ และมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่เขาพ่อลูกเนี่ยเคยได้อยู่ร่วมทีมเดียวกันเนี่ยในตอนที่อยู่ แอล เอ Clippers นะครับหลายๆคนเนี่ยก็วิจารณ์ว่าไอ้ที่เขามีโอกาสได้ลงสนามเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นโค้ชซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะครับตัวเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเครียดครับแต่เขาก็พยายามต่อสู้ต่อไปครับพยายามพัฒนาต่อเนื่อง
อือ อืม อืม
และปัจจุบันเนี่ยล่าสุดก็มาอยู่กับ Houston Rockets แล้วก็ทำได้ดีนะครับถือว่าทำได้โอเคมากๆเลยครับ
สำหรับ Doc Rivers นะคะเข้า เอ็น บี เอ โดยการ draft รอบ สอง ค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ค่ะ อันดับที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ผลงานความสำเร็จของเขาค่ะ ติด All Star ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ค่ะ ค่าเฉลี่ยทั้งชีวิตในการเล่นของเขานะคะ ลงสนามเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดสาม นาทีต่อเกมค่ะ เขามีผลงาน สิบจุดเก้า แต้ม สาม rebound ห้าจุดเจ็ด assist field goal สี่สิบ สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ สามคะแนน สามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้เรามาดูผลงานในฐานะโค้ชของเขาบ้างนะคะ เขาคว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีในปี สองพัน ค่ะ และคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ในปี สองพันแปด กับ Boston Celtics ค่ะ ทีนี้หันไปมองทางลูกของเขาบ้างค่ะ Austin Rivers ค่ะ เข้า เอ็น บี เอ โดยการ draft รอบแรกนะคะ ในปี สองพันสิบสอง ค่ะ อันดับ สิบ ค่ะ ปีเดียวกันกับ Anthony Davis ค่ะ แล้วก็ Bradley Beal Damian Lillard และก็ Draymond Green นะคะ ผลงานของเขาในฤดูกาลนี้ค่ะ ลงสนาม หกสิบ เกมจาก หกสิบสี่ เกมที่ทีมทำการแข่งขันนะคะ ลงสนามเฉลี่ย ยี่สิบสามจุดสี่ นาทีต่อเกมค่ะ เขามีผลงาน แปดจุดห้า แต้ม สองจุดสี่ rebound หนึ่งจุดหก assist field goal สี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามคะแนน สามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราไปต่อกันที่พ่อลูกคู่ที่สองเลยนะคะ คุณพ่อทิมฮาร์ดเวย์ค่ะ กับทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ค่ะ
สำหรับคุณพ่อก่อนนะครับทิมฮาร์ดเวย์เนี่ยเชื่อว่าแฟนๆบาสยุค nineties เนี่ยต้องรู้จักกันดีแน่ เจ้าของฉายา
อือฮึ
Killer Crossover ครับโหคนนี้คือ cross ทีนี่หายถึงห่วงเลยครับเขาถือว่าเป็นการ์ดจอมทำแต้มอีกคนนึงนะครับของ เอ็น บี เอ ในช่วงแรกของการเล่นเนี่ยครับเขาอยู่กับ Golden State Warrior ในช่วงนั้นเนี่ยโห peak มากๆ แต่ว่า Golden State Warrior ในขณะนั้นเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับหลายๆคนนี่อาจจะไม่ค่อยได้ติดตาม แต่พวกเราเนี่ยนะครับจะมาคุ้นหน้าคุ้นตาเขาในตอนที่เขาย้ายมาอยู่กับ Miami Heat ครับเป็นคู่หูให้กับ Alonzo Mourning เนี่ยครับต่อสู้กับ Chicago Bulls แล้วก็ Michael Jordan ครับในช่วงปี เก้าหก เก้าเจ็ด เนี่ยแหละครับตอนนั้นเนี่ยถือว่าดังมากๆนะครับการ์ดจอม
อือฮึ
cross ร่างตันๆคนนี้เนี่ยแหละครับทีนี้เราหันไปมองลูกของเขาบ้างครับนั่นคือทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์เนี่ยครับคนนี้เนี่ยตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยโหถือว่าเป็น
อือฮึ
rising star เลยครับเป็น star ที่กำลังขาขึ้น แต่ว่าผลงานของเขาเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการพัฒนาครับตอนที่เขามาอยู่กับนิวยอร์กนิกส์เนี่ยยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ต้องใช้เวลานิดนึง แต่พอเขาย้ายไปอยู่กับ Atlanta Hawks ครับชื่อเสียงของเขาผลงานของเขาค่อยๆดีขึ้นครับและสุดท้ายนี่ก็กลับมาร่วมงานกับนิวยอร์กนิกส์อีกครั้งหนึ่งตอนนั้นเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆจำกันได้ดี
อือฮึ
และในปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาก็ได้เทรดมาพร้อมกับคริสตัปปอซิงกิสครับย้ายมาอยู่กับดัลลัสแมฟริกและในฤดูกาลนี้ครับเขาถือว่าเป็นตัวทำแต้มอันดับสามของทีมเลยครับถือว่าใช้ได้ครับ
ค่ะ เรามาเริ่มที่คุณพ่อก่อนนะคะ คุณพ่อทิมฮาร์ดเวย์ค่ะ เข้า เอ็น บี เอ นะคะ ด้วยการ draft รอบแรกค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ อันดับที่ สิบสี่ นะคะ ผลงานความสำเร็จของเขาค่ะ ก็คือติด All Star ห้า ครั้งค่ะ ติด All เอ็น บี เอ ทีมทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ และสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกในปี สองพัน ค่ะ ค่าเฉลี่ยในการเล่นทั้งชีวิตค่ะ ลงสนามเฉลี่ย สามสิบห้าจุดสาม นาทีต่อเกม เขามีผลงาน สิบเจ็ดจุดเจ็ด แต้ม สามจุดสาม rebound แปดจุดสอง assist field goal สี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยิง สาม คะแนน สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้หันไปมองทางลูกชายบ้างนะคะ ทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ค่ะ เขาเข้า เอ็น บี เอ ด้วยการ draft รอบแรกในปี สองพันสิบสาม อันดับที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ปีเดียวกับวิกเตอร์ โอลาดิโปนะคะ ยานิส อันเทเตคุมโป ซี เจ แมคคอลลัม รูดี้ โกแบร์ค่ะผลงานของเขาในฤดูกาลนี้ค่ะ ลงสนาม หกสิบสาม เกมจาก หกสิบเจ็ด เกมที่ทีมเนี่ยลงทำการแข่งขันนะคะ ลงสนามเฉลี่ย ยี่สิบแปดจุดแปด นาทีต่อเกมค่ะ กับผลงาน สิบห้าจุดแปด แต้ม สามจุดหนึ่ง rebound สอง assist field goal สี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิง สาม คะแนน สี่ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นกำลังสำคัญช่วยทีม Dallas Mavericks ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
แต่ผลงานโดยรวมแล้วเนี่ยค่ะ ยังเป็นรองคุณพ่ออยู่นะคะ
โอ้ก็รองเยอะเลยครับ
เราไปต่อกันที่ สอง พ่อลูก sabonis กันบ้างนะคะ อาวิดาส sabonis กับโดเมนทัส sabonis ค่ะ
สำหรับอาวิดาส sabonis เนี่ยแฟนๆบาสยุค เก้าสิบ เนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันหายากมากๆนะครับผู้เล่นที่ตัวสูงใหญ่ขนาดนี้เนี่ยแต่มีการมีมือไม้ที่มันนุ่มนวลครับไม่ว่าจะเป็นการยิงสามคะแนนการส่งให้เพื่อนโดยเฉพาะการส่งเนี่ยครับเขาถือว่าเป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่แต่มี
อือฮึ
sense ในการส่งบอลเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆครับเปรียบไปแล้วนี่ก็คล้ายๆกับนิโคลาโยคิชครับที่มีการส่งที่แบบมันไม่น่าเชื่อจริงๆทักษะนี่เกินร่างกายมากๆแต่ในขณะนั้นเนี่ยครับด้วยสัญญาที่เขายังมีคงค้างอยู่ที่ยุโรปเนี่ยนะครับรวมไปถึงปัญหาการบาดเจ็บครับกว่าที่เขาจะมาเข้าสู่
อือฮึ ค่ะ
เอ็น บี เอจริงๆเนี่ยนะครับตอนนั้นก็ปาเข้าไปอายุสามสิบแล้วโอ้โหต้องบอกว่ามันผ่านช่วง
อืม
peak ของเขามาแล้วแต่พอเขาเข้ามาร่วมกับทีมพอร์ตแลนด์ในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆครับพวกเราเนี่ยจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาดีในยุค
ค่ะ
สองพัน ครับตอนนั้นนี่เจอกับ แอล เอ Lakers ครับโอ้โหทีมนี่ต่อสู้กันไปจนถึงเกมเจ็ดเลยครับตอนนั้นนี่คิดว่า Lakers อาจจะแพ้แล้วก็ได้นะครับแต่สุดท้ายครับโคบี้ไบรอันเนี่ยโยนให้กับชาคิลโอนิลยัดห่วงลงไป
อือฮึ
play นี้คือเป็นตำนานอีกอันหนึ่งครับทีนี้หันมามองลูกของเขาบ้างครับโดเมนทัส sabonis
ค่ะ
คนนี้นี่เกิดที่พอร์ตแลนด์ครับในขณะที่พ่อเขานี่ยังคงเล่นอยู่นะฮะปัจจุบันนี้เป็นฤดูกาลที่สี่แต่ว่าเป็นฤดูกาลที่สามของเขาครับกับเพเซอร์สแต่ในปัจจุบันในสถานะของเขาเนี่ยคือ All Star แล้วนะแม้ว่าอาชีพของเขาเนี่ยจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าเขามีผลงานที่ดีมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ
ค่ะ
rebound เนี่ยค่าเฉลี่ยนี่คือ
อือฮึ
double double ลงสนามมาเนี่ยยังไงต้องมีสิบ rebound มีสิบแต้มแน่นอนครับอันนี้ถือว่าเป็นความสม่ำเสมอของเจ้าตัวที่ดีมากๆครับการเล่นของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีห่วงมือไม้การวางขาจังหวะ
อือฮึ
step ต่างๆเนี่ยเรียกว่าถ่ายทอดมาจากพ่อแน่นอนครับชัดเจนมากๆอันนี้ต้องอันนี้ต้องบอกว่าชัดเจนมากๆฮะตอนนี้เนี่ยครับตัวเขาคือกำลังหลักของทีมเพเซอร์ก็ว่าได้ครับเส้นทางอาชีพของเขาเนี่ยอีกยาวไกลเลยครับเดี๋ยวเรามาติดตามครับติดตามต่อไปเรื่อยๆครับว่าตัวเขาเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนจะพาเพเซอร์ไปได้ไกลแค่ไหนท้ายที่สุดจะไปอยู่กับทีมไหนอันนี้มาติดตามกันครับ
อืม สำหรับอาวิดา sabonis นะคะ ผ่านการ draft รอบแรกค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ค่ะ อันดับที่ ยี่สิบสี่ แต่กว่าจะเข้ามาใน เอ็น บี เอ จริงๆ ก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ผลงานความสำเร็จส่วนมากจะเป็นเวทีของบาสฟีบ้าค่ะ เอ็ม วี พี Euro Basket ค่ะ และอีกมากมายนะคะ เข้าสู่ Hall of Fame Class ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ค่าเฉลี่ยในการเล่น เอ็น บี เอ ทั้งชีวิตของเขานะคะ เฉลี่ย ยี่สิบสี่จุดสอง นาทีต่อเกมค่ะ กับการทำแต้ม สิบสอง แต้ม เจ็ดจุดสาม rebound สองจุดหนึ่ง assist ยิง field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิง สาม คะแนน สามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับลูกชายของเขาค่ะ โดเมนทัส sabonis นะคะ เรียกว่าลูกไม้เนี่ยหล่นไม่ไกลต้นจริงๆนะคะ
อืม
เข้ามาใน เอ็น บี เอ ด้วย draft รอบแรกปี สองพันสิบหก อันดับที่ สิบเอ็ด ค่ะ จะเป็นปีเดียวกับเบนซิมมอนส์นะคะ พาสคาล ซิอาคัม จามาล เมเร เจเรน บราวน์ แบรนดอน อินแกรม ค่ะ ผลงานของเขาในฤดูกาลนี้ค่ะ ลงสนาม หกสิบสอง เกมจาก หกสิบสี่ เกมที่ทีมลงทำการแข่งขันค่ะ กับผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตของตัวเองเลยนะคะ สิบแปดจุดห้า แต้มค่ะ สิบสองจุดสี่ rebound ห้า assist field goal ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยิง สาม คะแนน ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และก็เป็น All Star ครั้งแรกของเขาด้วยค่ะ ชอบวิดีโอนี้ของพวกเรานะคะ กดไลค์ กด sub เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เราไปต่อกันที่พ่อลูกคู่ต่อไปเลยค่ะ ไมเคิล thompson ค่ะ กับ klay thompson ค่ะ
สำหรับสองพ่อลูกนี้นะครับต้องถือว่าเป็นสองพ่อลูกที่ประสบความสำเร็จจริงๆครับ
อือฮึ
โดยคุณพ่อของเขาเนี่ยครับไมเคิล thompson เนี่ยนะครับเป็น draft อันดับหนึ่งนะครับของ เอ็น บี เอ ในขณะนั้นเนี่ยเข้าไปอยู่กับ Portland Trail Blazers ในช่วงต้นชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเองครับแล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเป็นกำลังสำคัญก่อนที่สุดท้ายเนี่ยนะครับตัวเขาเนี่ยจะมีการเทรดไปอยู่กับ
อือฮึ
แอล เอ Lakers ครับแล้วก็เปลี่ยนบทบาทของตัวเองเป็นตัวสำรองครับแล้วก็ถือว่าเขาทำได้ดีมากๆนะครับในตำแหน่งปีกตัวใหญ่กึ่งเซนเตอร์แบบนี้เนี่ยแหละครับอันนี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับเป็นกำลังสำคัญให้กับ
อือฮึ
แอล เอ Lakers เนี่ยในการคว้าแชมป์สองสมัยติดต่อกันนะครับในยุคนั้นเลย ทีนี้หันมามองลูกชายของเขาบ้างครับนั่นก็คือ klay thompson ครับคนนี้นี่ไม่ต้องพูดอะไรมากทุกคนรู้จักกันดีเขาถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นที่สามารถเล่นได้ทั้งสองแบบครับนั่นคือเกมรุกก็ได้เกมรับก็ดีอันนี้ต้องบอกว่าเป็นของหายากมากๆในบาสปัจจุบันนี้ครับนอกจากการเล่นเกมรับที่ดีนี่นะครับเขามีการยิงสามคะแนนที่แม่นมากๆครับเรียกว่าสไตล์การเล่นของพ่อลูกคู่นี้เนี่ยนะครับมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับแต่มันลงตัวในยุคสมัยของตัวเองครับและปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
klay thompson กับ stephen curry เนี่ยถือว่าเป็นคู่ backcourt ที่แม่นที่สุดเท่าที่เคยมี
ค่ะ
เอ็น บี เอ มาเลยครับเขาทั้งสองคนนี้นะครับเป็นแกนหลักเป็นกำลังสำคัญให้ Golden State Warriors ในการคว้าแชมป์ถึงสามครั้งครับยอดเยี่ยมมากๆฮะ
สำหรับคุณพ่อนะคะ ไมเคิล thompson ค่ะ เข้ามาใน เอ็น บี เอ โดยการ draft ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ เป็น draft อันดับหนึ่งเลยนะคะ ผลงานความสำเร็จในการเล่นก็คือคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ สอง ครั้งค่ะ ผลงานตลอดชีวิตการเล่นของเขาค่ะ เขาลงสนามเฉลี่ย ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นาทีต่อเกม กับผลงาน สิบสามจุดเจ็ด แต้ม เจ็ดจุดสี่ rebound สองจุดสาม assist field goal ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนของลูกชายนะคะ klay thompson ค่ะ เข้ามาใน เอ็น บี เอ ในปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ draft อันดับ สิบเอ็ด ค่ะ จะเป็นปีเดียวกับไครีเออร์วิงนะคะ คาวายเลเนอร์ดค่ะ เคมบาวอลเกอร์ค่ะ ผลงานความสำเร็จของเขาค่ะ คว้าแชมป์ เอ็น บี เอ สาม ครั้ง ติด All Star ห้า ครั้ง ติด All เอ็น บี เอ สอง ครั้งค่ะ และติดทีมรับของ เอ็น บี เอ อีกหนึ่งครั้ง ในฤดูกาลนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการพักฟื้นนะคะ อาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกค่ะ ในส่วนของผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาก็คือลงสนามเฉลี่ย สามสิบสี่ นาทีต่อเกม กับค่าเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดห้า แต้ม สามจุดแปด rebound สองจุดสี่ assist field goal สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามคะแนน สี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ เรามาปิดท้ายกันที่พ่อลูกตระกูล curry ค่ะ ตระกูลนี้ค่ะ มีลูกชายที่เข้า เอ็น บี เอ ถึง สอง คนเลยนะคะ นั่นก็คือคุณพ่อนะคะ dell curry ค่ะ และคุณลูกชายอีก สอง คนค่ะ stephen curry แล้วก็ seth curry ค่ะ
สำหรับ dell curry เนี่ยนะแฟนๆบาสยุค ไนน์ตี้ เนี่ยรู้จักเขาดีคุ้นเคยเขาดีในชุดยูนิฟอร์ม
อือฮึ
Charlotte Hornets ครับคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวสำรองบทบาทตัวจริงครับคล้ายๆกับลูวิลเลียมในปัจจุบันเนี่ยเขาลงสนามมาเนี่ยนะครับสามารถทำแต้มระดับสิบแต้มสิบห้าแต้มเนี่ยสบายๆและแน่นอนครับจุดเด่นของเขาเนี่ยคือการยิงสามคะแนน
อือฮึ อือฮึ
การยิงสามคะแนนที่รวดเร็วแล้วก็สวยงามเนี่ยเหมือนมันเป็นการถ่ายทอด ดี เอ็น เอ เนี่ยนะครับให้กับ seth curry กับ stephen curry นะครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ยิงสวยแล้วก็ยิงเร็วครับเหมือนพ่อเขาเป๊ะเลยครับทีนี้เราหันไปมองทางลูกชายทั้งสองคนของเขาเนี่ยนะครับเริ่มจาก
ค่ะ
seth curry ก่อนก็ได้ครับ seth curry เนี่ยนะครับเส้นทางชีวิตเนี่ยแตกต่างกับพี่ชายครับเพราะว่าเขาไม่ผ่านการ
อือฮึ
draft แต่ก็ต่อสู้ชีวิตครับจนเข้าสู่ เอ็น บี เอ ได้สำเร็จและปัจจุบันนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวสำรองสำคัญอีกคนหนึ่งครับ มีบทบาทเหมือนกัน มีบทบาทมากๆครับกับ Dallas Mavericks ในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ในขณะที่พี่ชายของเขาเนี่ย Stephen Curry เนี่ยโอ้คนนี้คือไม่ต้องพูดถึงอะไรมากเพราะเขาคือ
อือฮึ
เอ็ม วี พี สอง สมัย เป็นแชมป์อีก สาม สมัย เรียกว่าไม่มีใครครับที่ดูกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยแล้วไม่รู้จัก Stephen Curry เขาคือคนที่เปลี่ยนแปลงการเล่นบาสในปัจจุบันครับ เป็นการยิง สาม คะแนนเนี่ยปกติในบาสจะโจมตีจากข้างในก่อนใช่ไหมครับ แต่เขาเปลี่ยนโลกใหม่เลยครับ การยิง สาม คะแนนของเขาเนี่ยแค่ก้าวครึ่งสนามมาเนี่ยโหทุกคนก็ผวาแล้วครับ เพราะว่านี่คือ Stephen Curry ต้องยอมรับจริงๆนะว่าครอบครัวนี้ถือว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างของกีฬาบาส เอ็น บี เอ ก็ว่าได้ครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อเลยครับไม่ค่อยมีข่าวเสียหายครับพอมารุ่นลูกเนี่ยลูกทั้งสองคนก็เข้าสู่
ค่ะ
เอ็น บี เอ ได้ แล้วก็ไม่มีข่าวเสียเสียหายหายเลยครับ มีความสำเร็จมากมายเลยครับ อันนี้ต้องถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ
ในส่วนของคุณพ่อค่ะ dell curry นะคะ เข้าสู่ เอ็น บี เอ โดยการ draft รอบแรกค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ค่ะ อันดับที่ สิบห้า นะคะ คว้ารางวัล Six Man of the Year นะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ และผลงานตลอดชีวิตการเล่นของเขาค่ะ ลงสนามเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นาทีต่อเกม กับผลงาน สิบเอ็ดจุดเจ็ด แต้ม สองจุดสี่ rebound หนึ่งจุดแปด assist field goal สี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิง สาม คะแนน สี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่ลูกคนกลางนะคะ อย่าง seth curry ค่ะ คนนี้นะคะไม่ผ่านการ draft ค่ะ ผลงานในฤดูกาลปัจจุบันของเขานะคะ ลงสนามเฉลี่ย ยี่สิบสี่จุดห้า นาทีต่อเกมค่ะ กับค่าเฉลี่ย สิบสองจุดหก แต้ม สองจุดสี่ rebound สอง assist field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยิง สาม คะแนน สี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสุดท้ายค่ะ กับลูกชายคนโตค่ะ Stephen Curry ค่ะ เข้ามาใน เอ็น บี เอ ในปี สองพันเก้า นะคะ draft อันดับที่ เจ็ด ค่ะ ผลงานความสำเร็จนี่เพียบเลยค่ะ นั่นก็คือการคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ สาม สมัยค่ะ คว้า เอ็ม วี พี สอง สมัยค่ะ ติด All Star หก ครั้งค่ะ ติด All เอ็น บี เอ ทีมทั้งหมด หก ครั้งค่ะ น่าเสียดายจริงๆนะคะ ที่ในฤดูกาลนี้บาดเจ็บเล่นได้เพียง ห้า เกมเท่านั้นเลยค่ะ แต่สถิติฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ ลงสนามเฉลี่ย สามสิบสามจุดแปด นาทีต่อเกมค่ะ กับค่าเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดสาม แต้ม ห้าจุดสาม rebound ห้าจุดสอง assist field goal สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ยิง สาม คะแนน สี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหล่านี้ค่ะคือคู่พ่อลูกค่ะที่เด่นทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณลูกจริงนะคะ
ครับ
แล้วคุณลูกเนี่ยก็ยังโลดแล่นอยู่ในวงการ เอ็น บี เอ ค่ะ จริงๆแล้วค่ะก็ยังมีคู่พ่อลูกอีกมากนะคะ
ครับ
อย่างเช่น Larry Nance กับ Larry Nance Junior หรือจะเป็น Wes Matthews กับ Wesley Matthews นะคะ หรือจะเป็นคู่นี้ค่ะ Tito Horford ค่ะกับ Al Horford นะคะ รวมถึง Stan Love ค่ะกับ Kevin Love ค่ะ ในส่วนของนักกีฬาที่เลิกไปแล้วก็มีนะคะ เช่นตระกูลแบร์รี่ค่ะ Rick Barry และลูกทั้งสามอย่างจอห์นแบร์รี่ ดรูแบร์รี่ เบรนท์แบร์รี่ค่ะ หรือจะเป็นบิลวอร์ตันนะคะ กับลุควอร์ตันค่ะ ที่ปัจจุบันไปเป็นโค้ชของ Sacramento Kings ค่ะ และแน่นอนค่ะ สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ค่ะ โจไบรอันกับโคบีไบรอันค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วขอเสียงคนคิดถึง เอ็น บี เอ ที่คอมเมนต์ด้านล่างหน่อยค่ะ สุดท้ายนี้ subscribe ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลาง เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ และก็จบกันด้วยสโลแกนใหม่ของ แอดมิน A ค่ะ นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ